ท่านนายพลผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการข่าวให้นายทหารคนสนิทพาตัวผมไปพบกับพันโทสงครามตันติเวชหัวหน้าหน่วยครุฑผ้าหลังจากที่ผมได้รับทรัพย์สินซึ่งไถ่ถอนมาจากโรงจำนำอย่างถูกต้องเรียบร้อยแล้ว ห้องทำงานของพันโทสงครามอยู่ใต้ดินของคฤหาสน์หลังนี้เปิดไฟฟ้าสว่างจ้าติดเครื่องปรับอากาศเย็นสบายเจ้าของห้องเป็นคนรูปร่างสูงใหญ่ผิวเนื้อดำแดงแต่งกายนอกเครื่องแบบสวมเสื้อเชิ้ตแขนยาวสีฟ้าอ่อนแต่พับแขนเสื้อขึ้นไปจนเกือบถึงข้อศอกกำลังง่วนอยู่กับการทำความสะอาดปืนพก automatic กระบอกหนึ่งซึ่งผมมองแวบเดียวก็รู้ว่ามันเป็นชนิด High Power Browning บรรจุกระสุนในแมกกาซีนได้12นัด นายทหารคนสนิทของท่านนายพลทำความเคารพหัวหน้าหน่วยครุฑผ้าแล้วรายงานว่า ท่านผู้อำนวยการให้ผมพาคุณสมเผ่ามามอบตัวครับ โอเค เขาพูดเสียงดังฟังชัด ผมเพิ่งได้รับโทรศัพท์เดี๋ยวนี้เองท่านสั่งมาด้วยว่าให้ฝึกตามแบบ KP1 ครับทราบแล้วหน้าที่ผมหมดเพียงเท่านี้ขอบใจ เมื่อนายทหารคนสนิทออกจากห้องไปแล้วพันโทสงครามก็ก้มหน้าก้มตาเช็ดถูปืนพกต่อไปปล่อยให้ผมยืนหัวโดอยู่อย่างนั้นกระทั่งทำความสะอาดเสร็จเก็บปืนเข้าซองหนังที่วางอยู่บนโต๊ะแล้วนั่นแหละเขาจึงเงยหน้าขึ้นมองผมด้วยสายตาคมวาวคล้ายพยัคฆ์ร้ายพลางบอกว่า ตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปหรือเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาอัวครับ เคยไปเรียน intelligence จากสหรัฐใช่ไหมครับสำเร็จหรือเปล่า certificate ที่ผมได้รับมาเป็นเอกสารยืนยันได้เป็นอย่างดีครับตอบสัมบัติสำนวนนะอัวไม่ชอบ ผมเผลอตัวยักไหล่นิดหนึ่งครับ พวกที่ไปเรียนเมืองนอกกลับมามักจองหองอย่างนี้ทุกคนผมไม่มีนิสัยเช่นนั้นครับ พันโทสงครามกระตุกปืนพกออกจากซองกระชากลูกเลื่อนขึ้นลำอย่าเถียงผมแค่ชี้แจงให้ฟัง กระสุนขนาด9มิลลิเมตรชนิดลูเกอร์ระเบิดออกจากลำกล้องปืนกระบอกที่พันโทสงครามถืออยู่ในมือถากใบหูข้างขวาผมไปนิดเดียวจนรู้สึกร้อนวูบแต่ผมยืนนิ่งเฉยเหมือนได้ยินเสียงนกเสียงกา ผู้ยิงเงยหน้าขึ้นแหกปากหัวเราะลั่น <laughs> ให้มันได้อย่างนี้สิวะประสาทลือแข็งกร้าวดีนี่หว่าผมยิ้มเครียดก่อนถามอยู่ในแบบฝึก KP1 หรือเปล่าครับจะว่าอย่างนั้นก็ได้เฮ้ยรู้ด้วยเหรอวะไอ้ KP1 มันเป็นยังไงผมส่ายหน้าไม่ทราบครับเอ้าก็ได้ยินนายทหารคนสนิทพูดเมื่อครู่ เขาเก็บปืนพกเข้าซองอีกครั้ง KP1 คือวิธีการฝึกคนให้เป็นสายลับชั้นยอดทัดเทียมกับ KGB ของโซเวียตต้องอดทนต่อการขู่เข็นด้วยวิธีต่างๆของฝ่ายศัตรูต้องมีปฏิภาณไหวพริบดีไม่รับสารภาพหรือเปิดเผยความจริงทุกกรณีไม่ว่าถูกทรมานหนักหนาสักแค่ไหน นี่คือหลัก cover และ alibi หรือการปกปิดตัวเอง พันโทสงครามยักคิ้วแผบ เรื่องหรือเคยเรียนมาเนี่ยอัวไม่อยากเอามะพร้าวห้าวมาขายสวนแต่ขอทบทวนความจำเพียงข้อเดียวเชิญเลยครับข้อเตือนใจที่สำคัญที่สุดสำหรับ agent อันพึงปฏิบัติต่อสายลับคืออะไรต้องจ่ายเงินให้ครบถ้วนตามจำนวนและตรงตามเวลาที่กำหนด ดีมากไอ้น้องชายรู้หรือยังหน่วยครุฑผ้าจ่ายเงินเดือนให้หรือเท่าไหร่ 15,000 บาท ไม่เลวเขาดีดนิ้วเปาะไปรับที่ไหนวะถ้าตัวอยู่กรุงเทพมารับที่นี่แล้วถ้าในเวียดนามที่หน่วยดอกรับรู้ความหมายของคำนี้ไหมผมพยักหน้าทราบครับดอกรับเป็นภาษายวนแปลว่าอิสระเสรีเป็นคำศักดิ์สิทธิ์มานานนับร้อยปีเพราะชาวเวียดนามต่อสู้เพื่ออิสรภาพเสรีภาพของตนเองตั้งแต่ศตวรรษที่ 11 ของคริสตศาสนาขณะที่จีนกำลังพยายามเข้ายึดครองเวียดนามถูกต้องท่านนายพลคงชี้แจงให้รู้รายละเอียดต่างๆที่จะไปปฏิบัติงานหมดสิ้นแล้วสินะยังไม่หมดครับมันก็เป็นหน้าที่ของอัวครับ จงระลึกไว้เสมอขณะที่ลืออยู่บริเวณใต้ดินนี้ต้องวางตัวในลักษณะสายลับที่ดีตลอดเวลาไปพักผ่อนได้แล้ว ผมเหลียวมองรอบตัวก่อนถาม พักผ่อนที่ไหนล่ะครับเดี๋ยวให้คนพาไปชี้ห้องพักหรือ ก้าวจบเขาก็เอื้อมมือไปกดกริ่งไฟฟ้าตรงผนังห้องหลังโต๊ะนั้นครูเดียวก็ได้ยินเสียงเคาะประตูเป็นจังหวะ เข้ามาได้ พันโทสงครามตะโกนบอกผู้ที่เปิดประตูห้องก้าวเข้ามาเป็นชายร่างเล็กผิวขาวหน้าตาเด๋อดาชอบกลแต่งกายรุ่มร่ามเสื้อกางเกงหลวมโพกเพก ไอ้เงียนหัวหน้าหน่วยครุฑผ้าคำรามกูบอกมึงหลายหนแล้วอย่าแต่งชุดนี้มาให้กูเห็นอีก ชุดอื่นซักหมดแล้วครับเขาชี้แจงด้วยภาษาไทยแต่ไม่ชัดเจนนักมึงแก้ผ้ามาทำงานสิวะเงียนตีหน้าเจียมเจียมขณะที่พันโทสงครามแนะนำให้ผมรู้จัก มันเป็นชาวเมืองวินลองห่างไซ่ง่อนไปทางใต้ราว120 กิโลเมตรพ่อแม่พี่น้องถูกเวียดโกงฆ่าตายหมดมาขออาศัยอยู่กับทหารไทยมีความซื่อสัตย์ยอดเยี่ยมปฏิภาณไหวพริบปานกลางผมเลยขอตัวมาใช้งานที่นี่คงจะไม่ได้โผล่ขึ้นข้างบนเห็นเดือนเห็นตะวันเลยละมั้งเนี่ย พันโทสงครามเลิกคิ้วขึ้นทำไมเลิกคิดอย่างนั้นก็ผิวมันขาวซีดอย่างกับไก่ต้ม <laughs> ผิวลูกผู้ดีมันเป็นอย่างนี้ผมยื่นมือให้เหงียนสัมผัสยินดีที่ได้รู้จักเช่นเดียวกัน พาคุณสมเผ่าไปห้อง C3 พันโทสงครามกล่าวครับ เหงียนและผมออกจากห้องเดินไปตามทางที่ปูลาดด้วยพรมผ่านห้องต่างๆซึ่งมีตัวอักษรภาษาอังกฤษและหมายเลขติดอยู่บนบานประตูไม้ที่ปิดสนิทพอเลี้ยวขวาได้ไม่กี่ก้าวก็ถึงห้อง C3 ถึงแล้วเหงียนบอกก็ไขกุญแจสิประตูไม่ได้ล็อกผมไปแล้วนะ ก้าวจบเขาก็เดินกลับไปตามทางเดิมผมหมุนลูกบิดประตูแล้วผลักเข้าไปแต่ต้องชะงักอยู่แค่นั้นเพราะมีผู้หญิงคนหนึ่งนอนอยู่บนเตียงท่ามกลางแสงไฟสว่างจ้าเสื้อผ้าที่เธอสวมอยู่นั้นเป็นชุดนอนสีชมพูอ่อนทั้งบางและเบาผมรีบดึงบานประตูกลับปิดทำไมล่ะเสียงหวานประท้วงเข้ามาสิคะเข้าห้องผิดหรือเปล่านี่ไม่ผิดหรอกค่ะหัวหน้าหน่วยไม่ได้บอกผมว่าต้องนอนห้องเดียวกับผู้หญิง <laughs> เธอหัวเราะทำไมรังเกียจฉันเหรอผมก้าวเข้าห้องแล้วปิดประตูก่อนถามคุณเป็นใครสุดาดวงวรรณวีมาทำอะไรที่นี่เธอไม่ตอบแต่กลับบอกมานั่งบนเตียงด้วยกันก็ได้ผมหย่อนก้นลงบนที่นอนนั้นอ่อนนุ่มได้ยินคำถามไหมแล้วคุณล่ะมันทำไมไม่บอกเธอเปลี่ยนอิริยาบถจากนอนเป็นนั่งพิงพนักเตียงแล้วยักไหล่ก็เหมือนกันค่ะ ผมเปลี่ยนคำถามเป็นสัญญาณผ่านประจำวันสวัสดีโสภาเอกาทศรสเธอตอบงั้นเราก็พวกเดียวกันก็ใครว่าไม่ใช่ล่ะ ผมเพิ่งมีโอกาสใช้สายตากวาดดูสิ่งต่างๆภายในห้องปรากฏว่ามีลักษณะคล้ายกับโรงแรมหรือหอพักมีเตียงคู่ตู้ใส่เสื้อผ้าพร้อมโต๊ะเครื่องแป้งและเครื่องติดต่อภายในวางอยู่บนโต๊ะเล็กๆหัวเตียงทั้งยังมีห้องน้ำปูหินอ่อนอย่างดีอีกด้วย สุดาดวงยกแขนขึ้นใช้มือทั้งสองหนุนอยู่ใต้คอแล้วต่อว่า คุณดูไม่สนใจฉันเลยนะผมกลืนน้ำลายลงคอเอือกเบ้อเร่อเมื่อเห็นส่วนที่ยื่นออกมาจากทรวงอก คืนนี้ผมต้องนอนเตียงเดียวกับคุณจริงๆเหรอเนี่ยเธอส่ายหน้าไม่ใช่เฉพาะคืนนี้หรอกค่ะตลอดไปเหรอก็จนกว่าจะสิ้นสุดการอบรม ผมทำตาปริบๆเราอยู่ด้วยกันฐานะอะไรคำถามของคุณนี่เชยแหลกก็เพื่อนร่วมห้องไงคะผู้หญิงกับผู้ชายเนี่ยนะก็ไม่เห็นเป็นไรนี่ ยุ่งละสิกูผมคิดในใจกูก็ไม่ใช่พระอิฐพระปูนสักหน่อยและยังเตะปี๊บดังเสียด้วย งั้นผมนอนข้างล่างไม่ได้จำเป็นต้องฟังคำสั่งคุณด้วยเหรอสุดาดวงลดวงแขนทั้งสองข้างลงแล้วยืดอกขึ้นฉันเป็นครูฝึกนะ ผมเลิกคิ้วขึ้นฮะไหนพูดใหม่อีกทีสิ เธอชี้ไปยังเครื่องติดต่อภายในพลางบอกว่าคุณโทรไปถามหัวหน้าสงครามดูก็ได้ ผมก็คนจริงเหมือนกันจึงเดินไปยกหูโทรศัพท์ขึ้น โอเปอเรเตอร์ค่ะเสียงปลายสายพูดมาต่อห้องพันโทสงครามครับ สักครู่ค่ะ ชั่วอึดใจเดียวมีเสียงห้าวๆดังมาตามสายว่าไงผมสมเภาครับมีอะไรน้องชายอยากทราบว่าสุดาดวงเป็นใครชื่อเดิมเธอคือวันเลอซานถามทำไมผมต้องปฏิบัติตามคำสั่งเธอไหมต้องและเคร่งครัดด้วย ผมชำเลืองมองสุดาดวงแวบหนึ่งเท่านี้แหละครับ ก้าวจบก็วางหูโทรศัพท์กลับเข้าที่แล้วถอนหายใจเฮือกใหญ่ ยุ่งตายห่าสุดาดวงยิ้มอย่างผู้มีชัยยังไงคะหัวหน้าว่ายังไงผมยอมแพ้งั้นมานอนใกล้ๆฉันนี่ ถอดรองเท้าเสร็จผมก็โดดขึ้นเตียงทันทีกลิ่นมาดามโรซ่าหอมเตะจมูกจนทนไม่ไหวต้องโอบกอดเธอพร้อมชอนไชจมูกไปตามแก้มและซอกคอ เสียงนี้เกิดจากฝ่ามือเล็กๆกระทบแก้มผมค่อนข้างแรงจนหมด feeling เมื่ออยู่ใกล้ผู้หญิงต้องระงับกิเลสให้ได้เธอสั่งสอนความเย้ายวนของรูปรสกลิ่นเสียงและเงินตราเป็นศัตรูตัวร้ายของสายลับ ผมพลิกตัวนอนหงายเอามือทั้งสองสอดไว้ใต้ท้ายทอยหนุนหัวแทนหมอนพลางถอนหายใจเฮือกใหญ่ขณะที่สุดาดวงกล่าวต่อ ที่เวียดนามคุณอาจพบผู้หญิงที่สวยกว่าฉันพร้อมเสี่ยงตัวให้คุณได้ทุกนาทีถ้าเธอพิจารณาแล้วว่าสิ่งที่จะได้รับตอบแทนมีประโยชน์อย่างใหญ่หลวงต่อลัทธิหรือประเทศชาติของเธอคุณยังรู้จักผมน้อยไปในด้านเจ้าชู้กลุ่มกิ่มผูกมัดใจหญิงให้หลงไหลอย่างนั้นเหรอคะเธอแดกดันผมไม่ใช่วาเลนติโนหรือดอนฮวนฉันอยากรู้เหมือนกันคุณมีเสน่ห์สักแค่ไหน ว่าแล้วสุดาดวงก็โอบกอดผมพร้อมทั้งประทับจูบลงบนริมฝีปากยังดูดดื่มแต่ผมนอนนิ่งเฉยไม่แสดงปฏิกิริยาตอบโต้ทั้งที่ประสาทส่วนที่ควบคุมกามารมณ์กำลังคึกคักและตื่นตัวจนแทบควบคุมไม่อยู่ กลิ่นเหล้าอยากจะอ้วกเธอบ่นเมื่อถอนปากออกนี่ไม่ได้โกนหนวดมากี่วันแล้วคะ <laughs> ผมหัวเราะร่วนรู้ตัวล่วงหน้าซะเมื่อไหร่เล่าจะได้มาจูบผู้หญิงสวยๆอย่างคุณเนี่ยไปอาบน้ำอาบท่าซะไปเธอสั่งทั้งหน่วยเตรียมเสื้อผ้าตลอดจนเครื่องโกนหนวดและแปรงสีฟันไว้ให้คุณเรียบร้อยแล้วอยู่ในตู้นั่นอะไรทำให้ครุฑผ้ามั่นใจว่าผมจะยอมทำงานให้ก็ความบ้าๆบอๆของคุณนี่ไงผมลุกขึ้นนั่งคุณนี่ปากจัดอย่างกระตะไกโรงพยาบาล กล่าวจบผมก็ลงจากเตียงเดินไปเปิดตู้เสื้อผ้าซึ่งฝังอยู่ในผนังตึกโดยไม่เอาใจใส่กับหมอนใบที่สุดาดวงขว้างมากระทบกลางหลังผมป้าเบอร์เลอคอยดูนะฉันจะไม่ช่วยเหลือคุณเมื่อถึงเวียดนามผมหันขวับฮะว่าไงนะสุดาดวงเชิดหน้าขึ้นฉันได้รับคำสั่งให้เป็นพี่เลี้ยงคุณขณะปฏิบัติงานนอกประเทศจนกว่าจะเสร็จภารกิจหรือไม่ก็ตายอยู่ที่โน่นขอเปลี่ยนตัวได้ไหมคุณหรือฉันก็จะใครซะอีกเล่าก็บอกท่านนายพลสิ ผมส่งสายตาเจ้าชู้ไปให้ล้อเล่นถ้าใครไม่อยากทำงานร่วมกับผู้หญิงสวยๆอย่างนี้ก็โง่เต็มทีแล้ว ว่าแล้วผมก็ถอดเสื้อและกางเกงออกจนเหลือแต่ตัวร่อนจ้อนก่อนคว้าผ้าเช็ดตัวที่พับวางไว้อย่างเรียบร้อยในตู้มาคล้องคอเดินแก้ผ้าโทงๆเข้าห้องน้ำโดยไม่เกรงใจสุดาดวงที่นอนตาแป๋วอยู่บนเตียง ผู้ชายเฮงซวยหน้าด้านยิ่งกว่าถนนยางมะตอยเธอด่าตามหลังกางเกงในก็ไม่นุ่ง ผมไม่สะดุ้งสะเทือนกับผิวปากเพลงทำไมถึงทำกับฉันได้ขณะปิดประตูห้องน้ำแล้วจัดการแปรงฟันทำความสะอาดปากโกนหนวดโกนเคราก่อนลงไปนอนแช่น้ำอุ่นจัดในอ่างพลางคิดว่าถ้าสุดาดวงเปลี่ยนอาชีพเป็นด็อกเตอร์นวดบรรยากาศคงไม่เซ็งเหมือนเช่นที่เป็นอยู่ในขณะนี้ เมื่อลอกคราบเหงื่อไคลออกจากอวัยวะทุกส่วนของร่างกายพอสมควรแล้วผมก็อาบน้ำเย็นจากฝักบัวทำให้อาการ hangover หายไปเป็นปลิดทิ้งพอเช็ดเนื้อเช็ดตัวเสร็จก็เปิดประตูห้องน้ำก้าวออกมาเห็นสุดาดวงเปลี่ยนเครื่องแต่งตัวจากชุดนอนเป็นกระโปรงพื้นสีเหลืองดอกขาวกำลังนั่งหวีผมอยู่หน้ากระจกเงาของโต๊ะเครื่องแป้งผมมองร่างอันสมสัดส่วนของเธอพลางถามเตรียมตัวไปไหนสัตหีบผมเลิกคิ้วขึ้นกับใครก็คุณนั่นแหละเดี๋ยวนี้ค่ะไปทำไมฝึก KP1 เอ้านึกว่าจะฝึกในห้องใต้ดินนี่ซะอีกเธอยักไหล่มีทั้งโดดร่มดำน้ำแบบมนุษย์กบตลอดจนยังชีพในป่าจะฝึกที่นี่ได้ยังไงเล่าถึงขนาดนั้นเชียวเหรอค่ะคุณกับฉันต้องโดดร่มลงไปยังจุดที่ครุฑผ้ากำหนดให้ผมรีตาที่ไหนเป็นความลับจนกว่าจะถึงวันเดินทางงั้นก็หมายความว่าคืนนี้เราจะไม่ได้หลับได้นอนบนเตียงพูดให้ดีนะคุณสมเภา <laughs> ผมได้แต่หัวเราะอย่าคิดลึกสิทูลหัวแต่งตัวเตรียมออกเดินทางเธอเปลี่ยนเรื่องผมอุตส่าห์แปรงฟันอาบน้ำคุณจะไม่ทดลองจูบผมอีกสักครั้งเหรอ สุดาดวงทำจมูกย่นไม่จำเป็นหรอกอย่าเพราะฉันรู้แล้วว่าคุณไม่มีน้ำยาลองดูอีกทีไหมเล่าบอกให้รีบแต่งตัวเธอตวาดแต่แทนที่ผมจะทำตามนั้นกลับโดดเข้าสวมกอดเธอก้มลงจูบซอกคอเธออย่างหนักหน่วงสุดาดวงพรวดพลาดลุกขึ้นยืนหมุนตัวกลับจับผมทุ่มยูโดลอยละลิ้วข้ามหัวเธอไปหล่นบนเตียงโครมเบอร์เลอร์จนรู้สึกขัดยอกไปทางล่างที่หลังอย่าทำอย่างนี้แม่เสือสาวสั่งสอนถ้าไม่แน่จริงฉันคงไม่รอดพ้นเงื้อมมือไอ้พวกเวทโกงบ้ากามมาได้หรอกนะอุ้ยผมคลางกับบังลมเคลื่อนซะแล้วก็ไม่รู้ <laughs> มีกับเขาด้วยเหรอแล้วคุณล่ะมีไหมลุกขึ้นแต่งตัวหัวหน้าสงครามกำลังรอเราอยู่เธอตัดบทผมคว้าผ้าขนหนูผืนใหญ่ที่หลุดออกจากตัวขณะโดนทุ่มมานุ่งแล้วลงจากเตียงหัวหน้าไปสัตหีบด้วยเหรอเธอสั่นหัวเปล่าเอ้างั้นรอทำไมอบรมเป็นครั้งสุดท้ายก่อนจากกันสิ ผมเปิดตู้หยิบเสื้อและกางเกงซึ่งทางหน่วยจัดเตรียมไว้ให้มานุ่งมันพอดิบพอดีเหมือนวัดส่วนสัตว์ของผมไว้ล่วงหน้าหมายความว่าเราจะไม่กลับมาที่นี่อีกสุดาดวงพยักหน้าค่ะคุณต้องเอาเครื่องใช้เสื้อผ้าติดตัวไปด้วยศูนย์ฝึก KP1 อยู่ที่ไหนฉันก็ยังไม่เคยไปเหมือนกันรู้แต่เพียงว่าอยู่ชายทะเลเลยสนามบินอุตภเปาไปทางจังหวัดระยอง ผมเดินเข้าห้องน้ำเก็บเครื่องโกนหนวดและแปรงกับยาสีฟันกลับออกมาหยิบเสื้อกางเกงอีก3ชุดออกจากตู้ไปกองไว้ที่เตียงเอาใส่กระเป๋าเดินทางฉันก็ได้ควรเป็นอย่างนั้นเพราะผมไม่มีอะไรติดตัวมาเลยนอกจากกลิ่นเหล้าเหม็นหึ่งและเสื้อผ้าเก่าที่จำนำไม่ได้เธอแย่งพูดผมทำหน้าทะเล้นยังมีอีกอย่างหนึ่งอะไรหัวใจที่เต็มเปี่ยมไปด้วยคำว่ารักคุณไงบ้าอันเทิงแอมเหงียวล้ำผมพูดภาษายวนที่แปลว่าฉันรักเธอมากสุดาดวงตาเขียวปัดอย่ามาทะลึ่งกับฉันนะ ก่อนที่ผมจะโต้ตอบอะไรออกไปก็ได้ยินเสียงเคาะประตูแรงๆจึงหันไปทางนั้นพร้อมสุดาดวงตะโกนถามใครคะสงคราม เธอกระวีกระวาดไปเปิดประตูสวัสดีค่ะหัวหน้าเตรียมตัวพร้อมหรือยังคุณสมเภากำลังเก็บของอยู่ค่ะ พันโทสงครามก้าวเข้ามานั่งบนเก้าอี้ข้างเตียงมองดูผมเอาเสื้อผ้าและของใช้ยัดลงกระเป๋าเดินทางของสุดาดวง ทีแรกอัวจะให้ลือพักผ่อนอยู่ที่นี่ 2-3 วันแต่ท่านนายพลไม่ยอมเขาบอกท่านต้องการส่งลือไปปฏิบัติงานเร็วที่สุดเอายังไงก็ได้ครับผู้ร่วมงานกับลือคือสุดาดวงผมทราบแล้วต้องทำตัวให้เสมือนหนึ่งเป็นบุคคลเดียวกัน ผมหันไปโปรยยิ้มให้สุดาดวงแล้วยักคิ้วแผลบไม่เกี่ยวกับเรื่องเพศสงครามรีบชี้แจงแต่อัวหมายถึงความกลมเกลียวสามัคคีอย่าขัดแย้งกันเหมือนพายเรือคนละทีเข้าใจแล้วครับคุณคิดว่าพอจะเข้ากับสมเผ่าได้ไหมสุดาดวง แทนที่จะใส่ไฟในเรื่องความทะลึ่งตึงตังของผมแต่เธอกลับชมว่าได้สิคะเขาเป็นคนมีอารมณ์ขันและกล้าหาญเด็ดเดี่ยว พันโทสงครามพยักหน้าหงึกงักดีมาก มีปัญหาอยู่นิดเดียวผมบอกอะไรเมื่อถึงศูนย์ฝึก KP1 แล้วผมต้องนอนห้องเดียวกับสุดาดวงไหมหัวหน้าสงครามเปิดรอยยิ้มตรงมุมปากทำไมหรือรังเกียจเธอเหรอไม่ใช่อย่างนั้นครับแล้วยังไงไม้คนละป่าเดี๋ยวก็เกิดเรื่องยุ่งเท่านั้นเองฝ่ายที่ควรโวยวายน่าเป็นสุดาดวงมากกว่าหรือนะผมนิ่งอยู่ครู่จึงบอกมันฝืนธรรมชาติแม้แต่ชีวิตหรือยังสละได้นับภาษาอะไรกับเรื่องใต้สะดือวะเมื่อหัวหน้าว่าอย่างนี้ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วครับเขายักไหล่งั้นก็ไม่จำเป็นต้องพูดอะไรอีกทำตามคำสั่งอย่างเดียวครับไปเดินทางได้ ผมคว้ากระเป๋าเสื้อผ้าหิ้วตามหลังสุดาดวงออกไปนอกห้องแล้วโผล่ขึ้นข้างบนขณะนั้นเลยเที่ยงวันไปแล้วรู้สึกหิวข้าวจนแสบท้องเพราะตั้งแต่เช้ายังไม่ได้กินอะไรเข้าไปเลยนอกจากน้ำล้างขวดเหล้าแม่โขงเท่านั้น รถยนต์ Made in Japan สีขาวเทาจอดรออยู่หน้าบันไดคฤหาสน์พร้อมทั้งคนขับซึ่งแน่นอนเหลือเกินว่าต้องเป็นทหารของศูนย์ปฏิบัติการข่าวสุดาดวงนำหน้าพาผมขึ้นนั่งรถคันนี้ทางด้านหลังและเมื่อปิดประตูเรียบร้อยแล้วรถก็เคลื่อนออกจากประตูรั้วผ่านนายทวารซึ่งมองหน้าผมด้วยสายตาคมกริบ หิวจังผมบ่นออกมาลอยๆเก็บท้องไว้กินที่สัตหีบสุดาดวงบอกอีกหลายชั่วโมงเลยนะกว่าจะถึงอย่าแสดงความอ่อนแอให้ฉันเห็นทารุณโหดร้ายเธอหันขวับคุณว่าใครก็คุณนั่นแหละฉันเคยอดอาหาร3 วันเต็มตอนหนีพวกเวียดกงเข้าสู่อ้อมอกทหารไทยก็นั่นมันสงครามเวียดนามยามบ้านแตกสลายขาดนี่ผมเถียงแต่คุณต้องไปปฏิบัติงานที่นั่นในอีกไม่นานนี้เอาไว้ถึงวันนั้นซะก่อนแล้วคุณจะรู้ว่าผมมีความอดทนแค่ไหน สุดาดวงถอนหายใจยาวในชีวิตฉันเท่าที่ผ่านมาแล้วยังไม่เคยมีความสุขอย่างแท้จริงสักครั้งเดียวเลยเธอระบายความคับแค้นแต่หนหลังพ่อแม่ญาติพี่น้องถูกพวกเวียดกงฆ่าตายต่อหน้าต่อตาแม้ว่าเหตุการณ์เหล่านี้จะผ่านมาหลายปีแล้วก็ตามแต่มันก็ยังอยู่ในความทรงจำไม่รู้ลืมเดี๋ยวนี้คุณอายุเท่าไหร่25ค่ะเบญจเพสพอดีเธอกระพริบตาถี่หมายความว่ายังไงตามธรรมเนียมไทยไม่ว่าหญิงหรือชายต้องระวังตอนมีอายุครบ25นี่แหละเพราะถือว่าเป็นหัวเลี้ยวหัวต่อของชีวิตอาจประสบความหายนะหรือไม่ก็เจริญรุ่งเรืองไปเลยมันไม่สำคัญสำหรับฉันพบความวิบัติยากลำบากมาตั้งแต่เด็กแล้วต่อไปคงดีขึ้นผมให้กำลังใจสุดาดวงส่ายหน้าฉันไม่หวังอะไรมากนอกจากอยากเห็นคนทั้งโลกมีความเป็นอยู่อย่างอิสระเสรีไม่ถูกบีบบังคับจากค่ายใดค่ายหนึ่งขอโทษนะคุณมีแฟนหรือยังเธอสั่นหัวความรักล่ะผมถามต่อคิดว่าเคยมีแต่ไม่แน่ใจว่าใช่หรือไม่เพราะมันเกิดขึ้นเมื่อครั้งวัยรุ่นอาจเป็นความหลงไหลก็ได้คุณพูดภาษาไทยได้ชัดเจนมากก็ทหารไทยนั่นแหละสอนให้ทั้งอ่านทั้งเขียน